อะตอม เด็กหญิงจิรัสยาเจริญธรรมน้องมาดี เด็กหญิงธีรตานวลดำน้องวันใส เด็กหญิงณัฐธิดาขาวพิจิตรน้องไอติม เด็กหญิงกฤชนันท์พันเสนน้องเมย่า เด็กหญิงธิราพรอินแก้วน้องบีน่า เด็กหญิงปกรเด็กชายปกรณ์เกียรติพันธมิตร น้องกูเกิลและเด็กชายกฤษยา ดิษฐาพรน้องสกอต มาในชุด เอวลั่นปัดนะคะ จากศูนย์พัฒนาเด็กเล็กเทศบาลเมืองดอนสักรับชมได้เลยค่ะ จากศูนย์พัฒนาเด็กเล็กบ้านเด็กเล็กเทศบาลเมืองดอนสักนะคะ ตอนนี้ถึงคิวกำลังใจแล้วนะคะ น้องๆรอดอกไม้จากผู้ปกครองนะคะ จากแขกผู้มีเกียรติอยู่นะคะ ลูกๆเดินไปข้างหน้านะคะ เดินไปข้างหน้า รับดอกไม้นะคะ ใจดีซะด้วยได้ตังค์แล้วส่งให้พี่กบเฉยเลยใจดีนะคะ ค่ะขอเชิญให้กำลังใจน้องๆนะคะ ชุดเอวลั่นปัดนะคะ เต้นกันสุดฤทธิ์สุดเดชนะคะ เอวลั่นปัดนะคะ แต่ที่เหนื่อยก็น่าจะเป็นคุณครูนะคะ เหนื่อยกว่าเด็กนะคะ
น้องเจ้า เจ้าเจ้าของพ่อ เอาเลยเอาเลยเอา
หน้าเวทีนะคะ ขอความกรุณานิดนึงให้แล้วเดินวนนะคะ เพราะท่านต่อไปจะได้ให้ดอกไม้แก่ลูกๆหลานๆของท่านด้วยนะคะ ไม่เอานะคะ ร้องดอกไม้ก็ไม่เอา